อ่ะมาที่คู่นี้กันบ้าง เจเจกับต้าเหนิงค่ะล่าสุดเนี่ยควงกันออกงานคู่นี้บอกเลยว่าควงคู่กันออกงานไหน
อืม
งานนั้นดูดีขึ้นเป็นร้อยเท่าเออ
ค่ะ
รับบทเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งไปแล้วนะคะ สวยหล่อดูดีดูดี
อืม
ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใด
อ้าวเปิ้ลไอรินมาอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวแม่เปิ้ลก็มาจะตี
ก็เห็นคิดถึงตั้งแต่ต้นรายการก็เลยลองสักหน่อยอ่ะมาเป็นแพ็คคู่ก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตหลายๆเรื่องนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวมากขึ้นเอ๊ะหรือว่าจะเตรียมมีข่าวดีเรื่องงานแต่งหรือเปล่าที่แซวแบบนี้เพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้ในวิกิพีเดียคุณ
เออ อืม
อืม
เว็บที่เขาใช้เก็บข้อมูลเวลาเราแบบว่าจะหาข้อมูลอะไรเนี่ยเว็บเนี้ยก็มักจะขึ้นมา
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
เราคนดังเนี่ยมีชื่อเสียงเนี่ยเขียนเอาไว้คุณผู้ชมค่ะทั้งสองคนเนี่ยเขาคือคู่ชีวิตเอาก็คือขึ้น
โอ้
status ไปแล้วว่าคู่ชีวิตอ่ะ
คือวิกิขนาดนั้นเลย
แต่คือในวิกิอ่ะมันมีสามารถคนนอกเข้าไปแก้ไข
เออ
เฮ้ย
ข้อมูลได้ไง
อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะ
เออก็ เอฟซีแหละมั้ง
เออนะคะอย่าไปเชื่ออะไรทั้งหมดเนาะในอินเทอร์เน็ตคราวก่อนได้ถามเจเจไปครั้งนี้นะคะเจอต้าเหนิงเธอก็เลยบอกว่าอุ้ยงงงขำๆบอกว่าโอ้คงเป็นเพราะว่าทั้งสองคนคบกันมานาน
อืม
นานขนาดไหนรู้ไหม
สวยจังเลยลูก
เจ็ดปี
โอ้โฮ
นานมากเลยแต่ถึงยังไงตอนนี้นะคะยังไม่ขอคิดเรื่องแต่งงานนะเพราะว่ายังสนุกกับงานที่ทำอยู่เลยจ้า
อืม
ผมว่ามีงงอยู่แล้วครับงงคู่ครับ
งงงง
จริงๆออกทรงแบบคู่คู่กรรมคู่กรรมมากกว่า
ไม่ใช่
แซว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 
ไม่ได้ซีเรียสค่ะน่าจะเพราะว่าคบกันมานานแล้ว
ใช่
ก็เลยเหมือนมันแก้ได้ป่ะคะในวิกิใช่
ทุกวันนี้เราพยายามที่จะโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเรามากกว่า
จริงที่บ้านหนูไม่ค่อยกดดันอะไรเลยค่ะก็เลยแบบชิลมากไม่มีแบบความเครียดหรือว่าความกดดันอะไรจริงๆไม่ค่อยได้คิดกันด้วยค่ะสร้างตัวก่อนใช่
ใช่ กำลังสร้างตัว
อืม สร้างตัวตอนนี้
เนี่ย เออนะคะอ่ะหลังไมค์เนี่ยเราก็จะชมตลอดว่าเออต้าเหนิงดีมาก
เขาสวยจริงๆอ่ะ
สวย
สวยมาก
สวย
จริง
เข้า
หมดจด
เข้ากันเลยอ่ะสองคนเนี้ยอ๋อนะคะอ่ะในงานเดียวกันเจอแรปเปอร์หนุ่มคุณก๊อฟฟักกลิ้งฮีโร่ค่ะชวนเมานิดนึงถึงเรื่องลูกสาวน้องชูใจตัวแสบเหมือนกัน
อืม อ้อ ค่ะ
ได้ข่าวว่าเตรียมเดินตามรอยคุณพ่อและคือน้องเนี่ยดูสนใจเรื่องงานในวงการบันเทิงไงเพราะว่าน้องกล้าแสดงออกพี่ก๊อฟเนี่ยเผยว่าก็ดูชอบเพลงอยู่นะแต่ไม่ใช่แบบพ่อไม่ใช่แรปแรปแบบพ่อนะเป็นเพลงแบบว่าทรงอย่างแบดหรือว่าเกาหลีซะมากกว่าและพี่ก๊อฟยังบอกด้วยนะคะไปสายตลกก็ถือว่าได้เหมือนกันนอกจากนี้ค่ะพี่ก๊อฟเนี่ยยังอัปเดตที่เอ่อเรื่องที่ทุกวันนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจขณะที่หลับค่ะ
สุขภาพเนาะอืม
เออแล้วก็คาดว่าต้องใช้ตลอดชีวิตด้วยนะคะช่วยเรื่องในการนอนหลับที่ดีขึ้นค่ะ
น่าจะไปทางตลกนะ
อ้าว หรอทำไมอ่ะทำไม
ไม่น่าเออเขาเขาจังหวะตลกดีนะเออมันมันเฉียบอะเวลาเราดูแจ๊สแล้วเรารู้สึกดูเราดูรู้ว่าเออเฉียบดีครับครับ
อ๋อเหรอคือภาพพี่แจ๊ดโผล่ชูใจเหรอพี่
อะไรครับใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าเออตลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้อินกับแรปผมว่าเขาน่าจะอินกับกับเพลงร้อง
ค่ะ
กับเต้นมากกว่าอะไรเงี้ยเขาชอบ เอ็น ซี ที Dream นะแต่ผมจำไม่ได้แล้วเมนเขาเป็นใครต้องคุยกับแม่เขาเรื่องนี้เพราะว่าไปด้วยกัน
เขาไม่ได้ชอบ Fucking Hero เหรอคะ
ไม่อยู่ในหัวเขาเลยถ้าได้เข้าไปทำ sleep test ทั้งทั้งสักทีหนึ่งจะดีมากโอกาสหายขาดไม่มีแต่ใช้เครื่องไปตลอดชีวิตแล้วช่วยได้
อืม ค่ะ
เออนิดนึงก็แล้วกันเรื่องสุขภาพนะคะก็ต้องดูแลกันไปอะเนาะ
อืม